หลายคนสงสัยกันนะคะว่าการสมัครงานผ่าน JobThai เนี่ยใบสมัครจะส่งถึง HR หรือเปล่า แล้ว HR เนี่ยเขาได้รับใบสมัครของเราไหม วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูหลังบ้านของระบบ JobThai กันเลยค่ะ ว่าส่งใบสมัครไปแล้ว HR จะได้รับไหมแล้วหน้าตาจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะสำหรับคนหางานนะคะ ก็ให้เข้าไปที่ประกาศงานที่เราสนใจค่ะ แล้วก็กดสมัครงานได้เลย ซึ่งมีให้เลือกถึง 4 วิธีค่ะ อันนี้วิธีสมัครด่วนนะคะ เอาละค่ะ ถ้ามีคนสมัครด่วนหรือว่า Apply Now เข้ามาเนี่ย HR เขาจะเห็นหน้าตาใบสมัครของเราเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะสำหรับวิธีสมัครด่วนนะคะ ใบสมัครก็จะเข้าไปที่หลังบ้านนะคะ ที่ Account ของ HR นะคะ ซึ่งเป็นระบบของ JobThai นั่นเองค่ะ แล้วก็จะเห็นหน้าตาใบสมัครเป็นแบบนี้เลยค่ะ เหมือนประวัติที่เราฝากไว้กับ JobThai เลยค่ะ แล้วใบสมัครของเรานะคะ ไม่ได้อยู่แค่ในระบบหลังบ้านของ JobThai เท่านั้นนะคะ ยังเข้าไปที่อีเมลตรงของ HR ด้วยล่ะค่ะ เท่านี้ทุกคนก็มั่นใจได้แล้วนะคะ ว่าการสมัครงานผ่าน JobThai เนี่ยใบสมัครของเราส่งตรงถึง HR แน่นอนเลยค่ะ